แปดสิบเอ็ด วันแล้วนะคะที่เครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบิน MH370 หายไปค่ะญาติของผู้โดยสารบนเครื่องบินก็พยายามที่จะกดดันรัฐบาลมาเลเซียหนักมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะการร้องขอให้เปิดเผยข้อมูลของดาวเทียมอินมาแซทที่ระบุนะคะว่าจุดสุดท้ายที่เครื่องบินสิ้นสุดลงก็คือเหนือบริเวณมหาสมุทรอินเดียทางตอนใต้ค่ะ ข้อมูลดิบจากดาวเทียมอินมาแซทจำนวน สี่สิบเจ็ด หน้าถูกนายอาซารุดดิน อับดุลรามาน
Been asked by the,
อธิบดี กรมการบิน
the next of kin and also by the public alike.
พลเรือนมาเลเซีย และตัวแทนบริษัทดาวเทียมอินมาแซทนำมาเปิด
And uh, we have discussed this with Inmarsat,
เผยนะคะ ข้อมูลทั้งหมดเป็น บันทึกการสื่อสารความยาว
and uh, we have discussed with Inmarsat, and Inmarsat.
หลายร้อยบรรทัด ระหว่างดาวเทียมอินมาแซทของอังกฤษกับเครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบิน MH370 ทีมสอบสวนนานาชาติประกอบด้วย ดี ซี เอ สำนักงานความปลอดภัยการขนส่งของสหรัฐสำนักงานสอบสวนอุบัติภัยทางอากาศของอังกฤษและจีนได้คำนวณและตีความข้อมูลของอินมาแซทชี้ให้เห็นว่าเครื่องบินสิ้นสุดการเดินทางในมหาสมุทรอินเดียตอนใต้ ถึงแม้การค้นหาเครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบิน MH370 ใช้งบประมาณสูงสุดในประวัติศาสตร์แต่ว่านานาประเทศภายใต้การนำของออสเตรเลียระบุว่าจะค้นหาต่อไปโดยเน้นใต้ทะเลลึกและจะครอบคลุมพื้นที่ให้กว้างขึ้น ขณะที่ครอบครัวผู้โดยสารยังไม่เชื่อข้อมูลที่ถูกเปิดเผยออกมาใหม่ว่าครบถ้วน
สิงคโปร์อินโดนีเซียไทย
และถูกต้อง
ออสเตรเลียจีนญี่ปุ่นและสหรัฐ
และยืนยันว่าจะส่งให้ผู้เชี่ยวชาญอิสระดำเนินการเพื่อวิเคราะห์การค้นหาเครื่องบินเที่ยวบิน
มาร่วมด้วย
MH370 ต่อไปค่ะ